ครับผม แต้มสองครับ ครับผม โอ้ ยังงามเลยครับพี่น้อง เกือบเกือบโลแล้วครับพี่น้องยาวอลาดเลยครับผม นี่ครับพี่น้องโอ้ครับผม เต็มเลยครับเต็มทุ่งเลยครับผม สวัสดีครับไทบ้านอิสานครับผม ไทบ้านอิสานก็พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินครับผม มายามจัดดักปลาครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นไปทำกันครับว่ามื้อนี้สิหมานบ่ครับผม เริ่มแต่ส่วนปาล์มไปก่อนครับ ปีนี้ปลาใหญ่บ่ค่อยมีเลยครับ พี่น้องเพราะว่า คนเขาก็ มาซุ่มยิงนะครับมาชับปืนฉมวกมาซุ่มยิงหลายครับผม เขาก็มีปักเบ็ดไว้นำครับเขาโอ้ลั่นครับพี่น้อง ลองปักเบ็ดเหยื่อไส้เดือนเบิ่งครับแต่ว่าพวกกินมันบ่แม่นฤดูกาลนะที่ใดพวกครับนี่ โอ้ พี่น้องเบิ่งนะครับ มีเกล็ดขึ้นมาเลยครับผม ขาวๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยามเบิ่งก่อนครับพี่น้อง คือเงียบเหรอครับพี่น้อง เงียบไหมครับ โอ้ เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ครับผม เหงาอลาดเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับเดี๋ยวเอาขึ้นข้างบนก่อนครับพี่น้อง บ่ได้ครับ อันตรายครับ ครับผม ลุ้นครับพี่น้องตัวใหญ่เลยครับ นี่เติบครับผม ครับผม โอ้ ยังงามเลยครับพี่น้อง ตัวปลาไหมครับ มันมาครับผม โอ้พี่น้องครับ เอาครับ แหกม่านมาแล้วครับผม หลังแรกก็ม่านเลยครับผม เนาะครับโลนึงเลยครับประมาณ หลังที่สองครับมุมนู้นครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นหลังนี้ครับผม ไกลกันเนี่ยจักน้อยครับปีนี้พี่น้องใส่ บางช่วงก็ไกลบางช่วงก็ไกลครับมันน้ำมันค่อนลงเยอะครับ ลุ้นกันครับลั่นบ่ โอ้บ่ลั่นครับพี่น้องตัวนี้ ยังอยู่คือเก่าครับผม เลี้ยวไปก็เห็นแล้วครับ หลังนี้ก็ครับแล้วค่อยไปสวนยางครับ เมื่อวานนี้ ได้ปลาข้อด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เอากล้องมาครับเมื่อวาน ก็เลยไม่ได้ถ่ายครับได้สามสี่ตัวอยู่ครับเมื่อวาน บ่ลั่นครับพี่น้อง ครับ ยังอยู่ดีครับผม เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปสวนยางครับหลังนี้ครับ สวนยางครับผม เออที่เก่าที่เดิมปีกายเนี่ยครับพี่น้อง โมดลั่นครับพี่น้อง โมดลั่นครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานะครับพี่น้อง เอาแต่เอาไปเบื้องหลังครับ ไปเบื้องหลังหม่านครับผม พ่อลุงเพิ่นใส่นี่ครับ รอบตะข่ายเพิ่นนะครับเมื่อเช้านี้ครับ ว่าเข้าซ่องโตด้วยครับจุดที่ผมเคยใส่จันนะครับ ลั่น ลั่น ลั่นโอ้ลั่นของแท้ครับพี่น้อง ครับผม ครับลั่นของแท้ครับ แต่ไม่รู้ว่าสิมีหยังครับผม สิมีหยังครับเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนครับพี่น้อง บ่เปียกบ่หยังเลยครับพี่น้อง นะครับ บ่ได้เปียกหยังเลยครับผม ปูคือเมื่อวานนี่สบน้อครับ แล้วปลามันต้องเปียกไหมครับพี่น้อง ฮะ เนี่ย ค่อใหญ่ครับพี่น้อง ขึ้นก่อนครับ ค่อใหญ่ครับผม น่าจะซ้ำๆกันล่ะครับพี่น้อง ปลาค่อครับผม เอาแต้มหนึ่ง แต้มสองแล้วครับที่แน่ๆแต่บ่รู้ว่าใหญ่ส่ำใดครับเดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งพร้อมกันครับผมโอ้ครับพี่น้อง เติบหนึ่งอยู่ครับ <coughs> เกือบเกือบโลแล้วครับพี่น้องยาวอลาดเลยครับผม <coughs> ขออนุญาตเก็บครับ ครับพี่น้อง ครับผม แต้มสองครับ โอ้ โลปลายเกือบสองโลแล้วครับสองตัวนี่ครับพี่น้อง ครับขออนุญาตใส่จานไว้ก่อนครับ พี่น้องจุดนี้แหละครับผมว่าเรามาใส่ครับ ปลามัน ปลามันจะชุ่มอยู่ครับตรงปลายกอหน่อไม้เนี่ยครับ ไปเบื้องล่าง สุดท้ายของจุดนี้ก็ครับแล้วก็ไปฝายน้ำล้นครับพี่น้อง เบื้องแต่นี้ก็ครับ โอ้บรรยากาศมันนี่ครับ บ่มีแดดเลยครับแต่ว่าก็เป็นเอาๆอยู่ครับพี่น้องคือฝนที่ตกนะครับ เป็นไก่หมูนะครับผม ท้ายส่วนยางเลยครับ สองสามมื้อบ่ลั่นเลยครับพี่น้อง เขินน้ำเลยจะไหวบุครับโอ้ ลั่นอยู่ครับพี่น้อง ครับผม มีรอยเปียกอยู่ด้วยนะครับพี่น้องนะครับ ผมเห็นรอยเปียกอยู่ครับผม เดี๋ยวมาปันพี่พันน้องเบิ่งครับ มีตัวอยู่ครับ พี่ให้น้องมาครับผมครับผม งามอยู่ครับพี่น้อง คนเดียวขออนุญาตเยอะกว่าครับไฟ น้ำร้อนครับผม หมายนี้ครับ หมายนี้แต่เก่านี่ม่านดีเด้ครับพี่น้อง ลั่นได้แต่ตัวใหญ่ๆครับ ได้ทุกมื้อครับ เมื่อเช้ากันแรง โอ้โหครับ ยังอยู่ดีครับพี่น้อง ตัวใกล้ๆนี่ครับ นี่ก็ยังอยู่ดีครับผม โอ้ โบราณไหมครับ พวกเราครับไปกอไผ่ครับวันนี้พี่น้อง ไก่ฮอดแล้วครับพี่น้อง หมายที่ ใส่ปีกายนี่แหละครับ แต่ฝั่งนี้อายสายเพื่อนมาใส่ครับผม บ่โบราณครับ เขินน้ำหลายมื้อแล้วครับบ่มา เพื่อนบ่ได้มาเฮ็ดเลยครับ ยากเวียกเพิ่นครับ โอ้ ลั่นบ่พี่น้อง โอ้ลั่นอยู่ครับผม เอ้ย มีคนมายามไปแล้วครับพี่น้อง นะครับ นะครับเอาไม้ออกเลยครับแล้วก็หอยตีนน้ำเปียกๆเลยครับ เอานี่มาสอดไว้นี่ครับ โอ้ ยามแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเอาปลาไปก็บอกครับเดี๋ยวเบิ่งครับแต่ยามแล้วครับพี่น้อง ยกเบิ่งแล้วครับ มีบ่ล่ะครับ อู้ ตัวใหญ่เลยครับสงสัยเปิดเบิ่งซื่อๆครับผม เปิดเบิ่งซื่อๆครับ โอ้ตัวยังใหญ่เลยครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังนึงก่อนครับ นี่เบิ่งหลังนี้ก่อนครับโอ้หลังให้กระลั่นครับผม แต่บ่เปียกไหมครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับเพื่อ มันจะมีตัวครับผม เงียบเชียบครับตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ว่างเปล่าครับ ว่างเปล่าครับพี่น้อง หรือหมูไปใจหมูครับผมก็ไม่ได้สังเกตแน่ครับ ขออนุญาตใส่ใส่จันไว้ก่อนครับเราไปเก็บปลาตัวนั้นครับผม ปูผมครับโอ้ ครับพี่น้อง ครับผม ใหญ่เติบอยู่ครับ มาครับผม ครับผมโอ้พี่น้อง สุดยอดครับ ครับผม เต็มเลยครับเต็มทุ่งเลยครับผม เดี๋ยวไปเทให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่บ้านต่อครับ ครับพี่น้อง เบิ่งงานผลงานเสาร์นี้ครับผม โอ้มีปลาดุกถูกเบ็ดทั้งสองตัวครับผม โอ้ยพี่น้องเบิ่งครับ ปลาดุกสองตัวกับปลาเสียมแล้วถือเบ็ดปักผมครับ ครับผลงานครับผม นั่นแหละ มันๆครับผม ถ้าพี่น้องท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องไทยบ้านอีสานเด้อครับผม ไว้พบกันมื้ออื่นเช้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อยู่ดีมีแหงกันทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง